จะขอสาธกเรื่องนกกระจาบเห็นใบพงลงคาบไปทำรังนอนคู่ผัวตัวเมียเคล้าเคลียคลองสุขกระทั่งมีลูกรวมอุทรทั้งพ่อและแม่ดูแล ทุกเมื่อคาบข้าวมาเผื่อคาบเหยื่อมาป้อนวันหนึ่งถึงคราช่างตาร้ายเหลือพอบินหาเหยื่อกระทั่งเหนื่อยอ่อน ไปถึงบึงใหญ่น้ำใส สะอาดบัวตูมบัวบานชูก้านสะร้อนจึงบินทลาเข้าไปหาบัวบานพักเหนื่อยอยู่นานจนตะวันร้อนร้อน ดอกบัวคอยหุบ ตาครุบนกกระจาบโอเวนกำบาป คงมาหยอกย้อนกระทั่งวันพรุ่งพอรุ่งอุสาดอกบัวแย้มอาจึงทลาบินจรพอมาถึงถิ่นแทบจะสิ้นสมประดีเห็นเปลวอัคคีเผาพลานรังนอนลูกนกถูกเผาเป็นเท่าวอดวายแม่นกฟูมฟายร้องไห้ตัดรอนหาว่าพ่อนก ไปตกหลุมรักอีกคนประจักษ์ด้วยกลิ่นเกสรว่าแล้วแม่นก ก็ยกปีกลาชาตินี้ชาติหน้าอย่าร่วมสโมสรแล้วคอยกลางปีกบินหลีกผัวรักพุ่งหัวลงปักสู่ในไฟฟอนปอนกสะอื้นตันตื้นดวงมานแล้วก็อักเนื้อที่ฐานตายตามสมอนไปเกิดชาติใหม่ ขออย่าให้แคล้วคลาดพ่อนกกลับชาติด้วยใจอาวรณ์เป็นศัพท์พระสิทธิ์มิ่งมิตรกุมารแม่นกนงครานเป็นสวนเกสรเคยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันซื่อสัตย์ต่อกันคงไม่เคลื่อนคลอนมนุษย์ ทั้งหลายหญิงชายโปรดทราบดูเยี่ยงนกกระจาบเป็น อุทาหรณ์ผัวเดียวเมียเดียวอย่ายุ่งเกี่ยวซอกซอนจะไม่เดือดร้อนดวงใจเลย